กินไปเถอะ ตายไปเดี๋ยวไม่ได้กิน
Get ready with me กันค่ะทุกคน นานมากแล้วนะคะที่ไม่ได้มานั่งคุยกับทุกคนแบบนี้ วันนี้ก็มีเรื่องจะมาเม้าท์มอยกับทุกคนนะคะ ตื่นมาก็คือหิวมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ขึ้นเวร ยุ่งทุกเวรเลยนะคะ ทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นนัทลง vlog เท่าไหร่ คือถ่ายคลิปแล้วค่ะ แต่ว่าไม่มีเวลาตัดคลิปเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นเวรนะยุ่งมาก คนไข้เยอะจริงค่ะช่วงเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นเวรเช้า เวรบ่าย เวรดึก คือเยอะทุกเวรเลยนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องจะเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ซึ่งเรื่องเนี้ยจะบอกว่านัทเจอตั้งแต่ช่วงประมาณมีนาเมษาแล้วนะคะ แต่ยังไม่มีโอกาสได้มาเล่าให้ทุกคนฟัง ทุกคนเชื่อคำพูดที่ว่า กินไปเถอะ ตายไปเดี๋ยวไม่ได้กินไหมคะ ทุกคนคิดยังไงกับคำนี้คะ น่าจะบอกว่านัทเป็นคนหนึ่งนะคะที่ไม่เคยเชื่อคำนี้เลย เพราะว่าเราคิดว่าบางทีถ้าเรากินแบบตามใจปากเกินไปอะค่ะ การกินที่ไม่ดีนี่แหละจะทำให้เราตายก่อน นัทก็เลยเป็นคนหนึ่งที่บางอย่างเนี่ยอยากจะกินมากเลยนะคะ คือบางอย่างเรารู้แหละว่าทำร้ายสุขภาพเนี่ย แต่เราอยากจะกินมันเป็นของที่อร่อย แต่นัทเลือกที่จะไม่กินนะคะทุกคน เพราะว่านัทกลัว กลัวว่าอาหารที่เรากินเข้าไปอะมันจะทำให้เราเจ็บป่วย มันจะทำให้เราตายเร็ว ของบางอย่างที่นัทอยากกินอะนัทก็เลยไม่เคยได้กินเลยนะคะ แต่ว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ที่มาเปลี่ยนความคิดนี้ ช่วงประมาณเดือนมีนาเมษานะคะ มีโอกาสได้ดูแลคนไข้คนหนึ่ง เป็นผู้หญิงนะคะ อายุเท่าๆนัทเลย อายุประมาณ 30 ซึ่งคนไข้คนนี้นะคะ มีโรคประจำตัวก็คือ เขาเป็นมะเร็งค่ะทุกคน ซึ่งมะเร็งที่คนไข้เป็นน่ะก็คือมะเร็งโคนลิ้นนะคะ นัทเจอคนไข้เคสนี้เนี่ยตั้งแต่อาการยังปกติเลยค่ะ คือเคสเนี้ยเขาเคยเป็นแล้วตอนอายุ 25 แล้วก็รักษาหายไป แล้วก็กลับมาเป็นอีกทีตอนอายุ 30 กว่านะคะ คือนัทเจอคนไข้เคสเนี้ยจะมาด้วยอาการไข้นะคะ ก็คือมีภาวะติดเชื้อ เข้าๆออกๆโรงพยาบาลบ่อยมากนะคะ แล้วก็มาอีกครั้งก็คือบอกว่ากินไม่ได้ เพราะว่าก้อนที่อยู่ตรงโคนลิ้นนะคะ มันโตขึ้นนะคะทำให้คนไข้เคสนี้มีปัญหาเกี่ยวกับการกลืน การเคี้ยวนะคะ หมอก็เลยแนะนำให้ใส่เป็นสายอาหารใส่ทางจมูกนะคะ ลึกลงไปถึงกระเพาะอาหาร แล้วก็ให้อาหารทางสายยางนะคะแล้วคนไข้เคสนี้ก็กลับบ้านไป จากนั้นเนี่ยเขาก็จะกลับมาด้วยอาการเหนื่อยซ้ำๆนะคะ เหนื่อยเสมหะเยอะขับเสมหะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนกระทั่งว่าเหนื่อยจนไม่สามารถหายใจได้ ต้องใส่เป็นท่อช่วยหายใจนะคะ ใส่ท่อช่วยหายใจไปแล้ว 2 สัปดาห์เอาท่อออกไม่ได้ คุณหมอก็ต้องแนะนำให้เจาะคอนะคะ เพราะว่าตัวท่อเนี่ยมันยาวไปจนถึงปอด ก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อสูงนะคะ ก็เลยต้องเจาะคอกลับบ้านไปนะคะ คนไข้เคสนี้ก็เจาะคอกลับบ้าน แล้วก็มีทั้งสายอาหารกลับบ้านไปนะคะ แต่คนไข้เคสนี้นะคะ ก็ต้องกลับมาโรงพยาบาลซ้ำๆด้วยอาการของไข้เสมหะนะคะ เหนื่อย ก็คือเป็นอาการติดเชื้อนั่นเองนะคะ เพราะว่าคนไข้มะเร็งเนี่ยเขาจะมีภูมิต่ำอยู่แล้วค่ะ บางเคสเนี่ยได้ยาเคมีบำบัดหรือว่าเป็นการฉายแสงเนี่ยภูมิตกอยู่แล้วนะคะ เขาก็จะกลับมาด้วยอาการเหล่านี้ซ้ำๆ และคนไข้เคสนี้ก็กลับมาช่วงเดือนประมาณมีนาเมษานะคะ ถ้านัทจำไม่ผิด กลับมาด้วยเรื่องไข้นะคะ คราวนี้นัทก็มีโอกาสได้ดูแลคนไข้เคสนี้นะคะ วันที่มาก็เจาะเลือดให้ ให้ยาฆ่าเชื้อ ให้น้ำเกลือ หัตถการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นอนรอเตียง admit นะคะ เนื่องจากว่าโรงพยาบาลอะคนไข้เยอะเตียงเต็มนะคะ คนไข้เคสนี้ก็เลยต้องนอนที่ห้องฉุกเฉิน ซึ่งนัทก็มีโอกาสได้ดูแลคนไข้เคสนี้คือ 2 วันเลยนะคะ เพราะว่านัทขึ้นเวร2วัน แล้วคนไข้เขาก็อยู่ 2 วันเลย ก็มีโอกาสได้ไปฉีดยา ได้เห็นอิริยาบถระหว่างที่อยู่ห้องฉุกเฉินนะคะ และสิ่งที่นัทเจอค่ะ คือคนไข้เคสนี้จะบอกว่า ตัวโรคเนี่ยทำให้เขามีก้อนที่ลิ้น แต่ความรู้สึก ความรับรู้ สมอง หัวใจ ยังปกติ ความอยาก ความหิว ก็คือยังปกตินะคะทุกคน เขาก็เหมือนเราทั่วไป เพียงแค่เขามีก้อนที่ลิ้นที่เขาไม่สามารถกลืนได้ ไม่สามารถเคี้ยวได้ มีปัญหาเกี่ยวกับการกลืนแค่นั้นเองนะคะ แต่ความอยากมันก็ยังมี และสิ่งที่นัทเห็นนะคะ คือ คนไข้อ่ะเขานอนที่เตียง แล้วก็เล่นโทรศัพท์ แล้วสิ่งที่คนไข้เขาดูก็คือ เขาดูคลิปคนกินอาหารนะทุกคน เขาดูคลิปคนกินอาหาร ซึ่งนัทเห็นครั้งแรกอะนัทก็ไม่คิดอะไร ก็คิดแค่ว่า อ๋อ เขาคงแบบ ก็คงอยากกินแหละ เพราะว่าเขากินไม่ได้ แต่ทุกคน แต่ทุกครั้งที่นัทเดินผ่านนะคะ เขาดูคลิปกินอาหารตลอดเวลาเลยค่ะทุกคน ดูวนไปวนมา ซึ่งจากเหตุการณ์นี้นะคะทุกคน มันทำให้นัทรู้สึกว่า เฮ้ย คือเรายังมีชีวิตอะ เรายังมีความรู้สึก เราก็มีความอยากความหิว แต่ว่าเรากินไม่ได้ กับคำพูดที่บอกว่ากินไปเถอะ อยากกินอะไรก็กินไปเถอะ ตายไปเดี๋ยวไม่ได้กิน คือนัทว่ามันไม่เศร้าเท่ากับการมีชีวิตแล้วเราไม่ได้กินอะทุกคน มันเป็นความรู้สึกที่แบบ น่าสงสารเขามากเลยอะ คือแบบจะทำยังไงดีอะ มันคงไม่สามารถกลับไปกินได้แล้วอะ ด้วยความที่มันมีพยาธิสภาพตรงโคนลิ้น ซึ่งก้อนมันจะต้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ มันกินไม่ได้แน่นอนอะ คือสงสารเขามากเลยค่ะ แต่จากเหตุการณ์เนี้ยมันก็ทำให้นัทคิดอะไรได้หลายอย่างนะทุกคน คือนัทเป็นคนที่แบบแต่ก่อนคือต้องบอกเลยว่าคิดเยอะมากนะคะ กว่าจะหยิบอะไรเข้าปาก อย่างของทอดอย่างเงี้ย ปาท่องโก๋อย่างเงี้ย คือเราแทบจะไม่แตะเลย คือรู้แหละว่ามันอร่อย แต่เรากลัวว่าเรากินไปแล้วมันจะอ้วน อ้วนเสร็จมันจะส่งผลให้เป็นโรคนู้นโรคนี้ กลัวมากจนถึงขั้นว่ามันจะทำร้ายสุขภาพเรา แต่หลังจากเหตุการณ์นี้นะคะนัทก็เปลี่ยนความคิดไปเลย คือบางอย่างอ่ะมันกินได้นะ เราสามารถกินได้ ก็กินในปริมาณที่มันเหมาะสมอ่ะ อย่างของทอดของหวานอย่างเงี้ย เราก็กินได้ชิมได้ กินให้มันพอดีอ่ะทุกคนไม่ใช่กินแบบว่าทำร้ายสุขภาพอ่ะ นัทก็เปลี่ยนความคิดไปเลยนะคะ บางอย่างที่นัทอยากกินอ่ะ แต่ก่อนนัทไม่กล้ากินอ่ะ ทุกวันเนี้ยนัทก็กินหมดเลยค่ะ กินในปริมาณที่มันพอดีพอเหมาะ แค่นั้นเองค่ะ คือพยายาม balance ชีวิตอ่ะ เราอย่าไปแบบกดดันตัวเองมาก อย่าไปแบบเข้มงวดว่าไม่ควรกินนะ อย่าไปกินเลย มันไม่ดีต่อสุขภาพ กินได้ค่ะ สนับสนุนให้ทุกคนแบบได้ลองชิมของที่เราอยากจะกินนะ หรือว่าสำหรับคนที่กินเยอะเกินไป หรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ นัทก็ไม่สนับสนุนให้กินเยอะนะ กินในปริมาณที่พอดีนะคะ อย่ากินเยอะจนเกินไป เดี๋ยวกินเยอะเกินมันจะทำร้ายสุขภาพเรานะ ไม่กินเลยก็ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเครียด ร่างกายเราก็อยากจะลองของอร่อยบ้าง เรื่องนี้เนี่ยนัทเก็บมานานมากเลยนะคะ คือหวังว่าสักวันน่ะอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง คือมันเป็นเรื่องที่แบบ มันได้จากการทำงานนะทุกคน คือการทำงานอะบางทีเขาก็สอนอะไรเราหลายอย่างเลยนะ เราได้เห็นชีวิตคนตั้งแต่ปกติจนถึงขั้นเจ็บป่วยหรืออาการแย่ หรือบางคนอะเราเห็นตั้งแต่เขาเจ็บป่วย จนเขาดีขึ้นจนรักษาหายอย่างเงี้ยค่ะ การทำงานอะอาจจะเหนื่อยอาจจะหนัก แต่ว่าเราก็ได้ประสบการณ์หรือได้ข้อคิดหลาย ๆ อย่างจากการทำงานนะคะ บางทีขึ้นเวรนั้นก็มีแอบบ่นนะคะว่าเหนื่อยมากคนไข้เยอะไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย แต่เราก็ยังภูมิใจกับอาชีพของเรานะ อาชีพพยาบาลเป็นอาชีพที่ได้ช่วยเหลือคนอื่น ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลญาติของเราก็ตามนะคะทุกคน คืองานพยาบาลอะต้องบอกว่ามันเป็นงานที่ได้ดูแลคนอื่นจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าพอแบบพ่อแม่อะไรเราเจ็บป่วยอะเราไม่ค่อยได้ไปดูแลเลยนะคะ ตื่นมาคือหิวข้าวมากเลยค่ะตอนนี้ เดี๋ยวยังไงถ้าเจอเรื่องอะไรอีกเดี๋ยวนัทจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เผื่อทุกคนจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่นัทเล่าบ้างลืมนะคะทุกคน อยากกินอะไรก็กินไปเถอะค่ะ แต่ว่าอย่ากินเยอะเกินไป กินให้พอประมาณนะคะ อย่ากินจนทำร้ายสุขภาพเรานะ กินให้พอหายอยากหรือว่าแค่ชิมๆก็ได้ค่ะ ร่างกายเราจะได้ไม่เครียดนะคะ พอเราได้กินของอร่อยอะเราก็จะอารมณ์ดี พูดแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะไปซื้อชาเย็นสักแก้วกินดีกว่าค่ะ เพราะว่ากินชาเย็นทีไรก็คือมีความสุขทุกครั้งเลยค่ะ วันนี้ก็ขอตัวไปทำงานกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย